บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้องหลักสิบบนล่างของอาจารย์ไก่ มาซาแน่พี่น้อง เพราะว่าเลขเพิ่นหลุดสองงวดละ เห็นบ่เพิ่นให้หลักสิบบนล่างเห็นบ่ เจ็ดบัดมาอยู่หลักหน่วยเพิ่นพอ16เมษายน เลขออก27นะ ให้หลักสิบมาอยู่หลักหน่วยบ่เข้าพี่น้อง บาทนี้2พฤษภาบาทนี้ ก็ให้หลักสิบคือเก่า หกก็ไปอยู่หลักหน่วยบาทนี้เลขออก06เห็นบ่ ส่วนสามนี่ไปอยู่หลักร้อยพุ่นบาทนี้ สามไปอยู่หลักร้อยพุ่นถ้าวิ่งนี่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนี่พี่น้องถ้าวิ่งนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้ จับคู่เป็น38บาทนี้ เลขมันออก388บาทนี้ นะพี่น้อง เพราะว่าเลขเพิ่นเคยมานำกันเพิ่นก็บอกให้ระวัง93มันก็บ่มีจักตัวพี่น้อง สามไปอยู่หลักร้อยพุ่น เอา มาตามกันต่อ ให้หลักสิบมาหลักหน่วยทั้งสองงวดถือว่าผิดพี่น้องบ่เข้า หลุดสองงวดละ ให้สิบมาหน่วย16 68 4 มักว่าพี่น้องตรงเลขในใจว่า 4 7 9 สามตัวคือเก่าได้อพี่น้องหลักสิบ เน้น 4 เน้น 4 กับ 9เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้น 4 กับ 9 เลขสิมา 7อีกซะ สายวิ่งสายแล่นเด้อพี่น้องเด้อ 4 กับ 9เพิ่นให้หลักสิบ ถ้าวิ่งนี่คือ อยู่หลักหน่วยก็ได้คือหลักสิบก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนจับคู่เด้อพี่น้องบาดนี้ เลขมานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ 47 49นี่มานำกันได้ 4 46 4 41 92 96 7เพิ่นบ่จับเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องมักหลัก7ก็คือจัดได้ เพิ่นก็สิจับตาตัวเพิ่นเน้น เพิ่นจับตาตัวเพิ่นเน้นเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอาวัน ที่ 16 พฤษภาคม 2568 ของอาจารย์ไก่หลักสิบบนล่างเด้อพี่น้องเด้อหลักสิบบนล่าง ถ้าสายวิ่งสายแล่นนี่ครับมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งสามตัวนี่ บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยหลุด มี4มี7มี9เพิ่นเน้น4กับ9 7นี่เป็นตัวรอง ถ้าพี่น้องมีหลักหน่วยก็คือหามาใส่4 7 9ได้ ถ้ามีหลักหน่วย เพิ่นจับคู่ให้แค่4คู่46 41 92 96 สี่คู่สี่หาง บนให้ว่าบนล่างตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างตรงๆบ่ต้องกลับ เพราะว่าเพิ่นของเพิ่นเป็นหลักสิบแล้ว เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมถ้ามักกระจัดตะขัดกระพานได้ ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายๆครับผมขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม